สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกับวัตถุมงคลนะครับวันนี้มาเป็นพระจัมโบ้ปิดนะจัมโบ้2ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ นะรุ่นนี้ก็ออกนะทางวัดจัดสร้างนะวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ หรือวัดเก่าหลวงปู่นะครับ หรือสำนักสงฆ์นะครับนะของหลวงปู่มหาศิลานะครับนะวัดนี้นะครับ บอกเลยว่าผ่านไปสามารถเข้าไปกราบไหว้บูชากันได้นะครับ มีทั้งรูปปั้นหลวงปู่นะครับนะรอยเท้าหลวงปู่ครับ แล้วก็นะฮะพ่อปู่ศรีสุโธครับนะมีใครผ่านไปสามารถแวะเข้าไปไหว้ได้นะครับนะ เดี๋ยววันนี้ครับนะเรามาลองรับชมดูหากชอบถูกใจรายการไหนก็สามารถติดต่อได้ทางดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ เป็นหมายเลขเดียวกันนะครับพี่ๆนะ มาลุยรายการที่1กันเลยครับ รายการที่1ครับรายการนี้เป็นเนื้อดินเผานะวัดท่าสะแบงครับพี่นี่ฮะด้านหลังอุดมวลสารนะครับนี่ฮะสวยๆพี่นะครับรายการนี้เปิดมาที่300 บาทนะครับรายการที่1นะครับเลข code number ผมไม่ลืมไม่ดูเลยเลข code number หมายเลข19ครับเนื้อดินเผานะครับ ต่อมาฮะรายการที่2ครับรายการนี้เป็นเนื้อเนี่ยฮะ รายการนี้เป็นเนื้อก้นครกนะครับนะทำผิวโบราณพี่เลข code number หมายเลข97นะครับ เลข code number หมายเลข97นะครับรายการที่2นะครับเนี่ยฮะ นี่ฮะงามๆครับจัมโบ้2นะครับรายการนี้แบ่งปันที่250 บาทครับรายการที่2นะครับ ต่อมาฮะรายการที่3พี่รายการนี้นะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับนะปิดแผ่นเงินหน้าด้านหน้านะครับพี่นะปิดแผ่นเงินด้านหน้านะครับเลื่อมๆเลยพี่เลข code number หมายเลข13ครับ เลข code number หมายเลข13ด้านหลังอุดมวลสารนะพี่นะด้านหลังอุดมวลสารนะครับรายการนี้300 บาทนะครับรายการที่3รายการที่4ครับรายการนี้เป็นเนื้อชานหมากนะครับนะโรยผงมุก3กษัตริย์พี่เลข code number หมายเลขเบิ้ลครับหมายเลข77ครับรายการนี้นะพี่นะรายการนี้นะ นี่ฮะ รายการนี้แบ่งปันพี่ๆนะครับที่นะครับ250 บาทนะครับ250 บาทนะครับนะเอ๊ะเอาไป300พี่เลขเบิ้ลนะครับนะ300 บาทพี่รายการที่4นะฮะ ต่อมาครับรายการที่5อีก1องค์พี่รายการนี้นะครับเลข code number เลข96นะครับเนื้อดินเผาปิดเงินนะครับด้านหลังอุดมวลสารนะพี่นะรายการนี้เหมือนเดิมครับรายการนี้300 บาทนะพี่รายการนี้300 บาทนะพี่รายการที่5เลข code number 96ครับ รายการที่7ครับรายการนี้เป็นเนื้อเขียวมรกตปิดแผ่นทองครับเลขโค้ดหมายเลขตัวเดียวหลักเดียวครับเลข code number หมายเลขตัวเดียวหลักเดียวครับน้ำหมายเลข4ครับพี่นี่ฮะสวยๆพี่จัมโบ้2กฐิน67นะครับรุ่นนี้ออกในวาระกฐินนี่นะนี่ฮะรายการที่6นะครับปิดตาจัมโบ้เขียวมรกตนะครับปิดแผ่นทองรายการนี้300 บาทพอพี่นะครับรายการที่6 300 บาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่7ครับ รายการที่ 7 พี่รายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากนะครับองค์พระผงขาวพุทธคุณนะครับเลข code number หมายเลข72นะครับเลข code number หมายเลข72พี่ทำผิวโบราณนะครับรายการนี้เป็นเนื้อ two-tone รายการนี้แบ่งปันที่350 บาทนะครับรายการนี้รายการที่ 7 แบ่งปันที่350 บาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่ 8 นะครับ รายการที่ 8 ครับเป็นเขียวมรกตทำผิวโบราณครับพี่นะครับนี่ฮะด้านหลังสวยๆเลยพี่นะเลข code number หมายเลข86นะครับรายการนี้400บาท250 บาทนะครับรายการนี้250 บาทนะครับรายการที่ 8 นะครับนะ ต่อมาครับรายการที่ 9นี่ฮะรายการที่ 9 รายการนี้เป็นเนื้อขาวพุทธคุณนะครับเลข code number นะครับหมายเลข1ฮะโอ้โหเลข code number หมายเลข1ครับรายการนี้ปิดแผ่นทองพี่รายการนี้เลข code number หมายเลข1ตัวเดียวหลักเดียวครับนะหัวหน้าเลยรายการนี้ขอที่400 บาทพี่รายการนี้น้องขอที่400 บาทนะพี่นะรายการที่9นะครับ รายการที่ 10 ครับรายการนี้นะครับเลข code number 59รายการนี้เป็นเนื้อผงธูปนะครับทำผิวโบราณพี่นะเลข code number หมายเลข59รายการนี้แบ่งปันที่250 บาทครับรายการนี้แบ่งปันที่250 บาทนะครับรายการที่ 10 นะครับ รายการที่ 11 ครับรายการนี้เป็นเนื้อขาวเกสรหรือเปล่าพี่เลข code number หมายเลข1ครับนะ เลข code number หมายเลข1ครับรายการนี้ขอที่300 บาทครับพี่รายการนี้น้องขอที่300 บาทนะพี่นะนี่ทำผิวโบราณนะครับรายการที่ 11 นะครับต่อมาฮะรายการที่ 12 พี่เลข code number หมายเลข22ครับรายการที่ 12 เลข code number หมายเลข22รายการนี้เป็นเนื้อดินเผาอุดมวลสารด้านหลังกำไลข้อมือเงินแท้เลข code number หมายเลขเบิ้ลครับหมายเลข22ครับเลขสวยพี่นะครับหมายเลข22เลขสวยพี่รายการนี้กดกำไลข้อมือเงินแท้ครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆที่400 บาทนะครับขอแบ่งปันพี่ๆที่400 บาทนะครับเลข1เลขเบิ้ลนะครับเลข22นะครับนะ ต่อมาฮะรายการที่13รายการที่13ครับรายการนี้เลข code number หมายเลข91นะครับรายการนี้เป็นเนื้อผงธูปนะครับปิดแผ่นเงินพี่นะครับเนื้อผงธูปปิดแผ่นเงินนะครับรายการที่13นะครับนี่ฮะเลข code number หมายเลข91นะครับเลข code number หมายเลข91นะครับนี่ฮะรายการนี้รายการที่13นะครับเอาไป300 บาทนะครับ ต่อมาฮะรายการที่14ครับรายการที่14รายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากเลข code number หมายเลข82นะครับ เลข code number หมายเลข82เป็นเนื้อชั้นหมากนะครับ นี่ฮะ พี่ดูคราบขึ้นเลยพี่ นี่ฮะ พี่ดูคราบชั้นหมากมวลสารขึ้นเลยครับโอ้โหพี่ดูนะผมส่องให้นี่นะสำหรับพี่ๆชอบส่องรุ่นนี้นะบอกเลยไม่ผิดหวังครับนะรอยนิ้วมือรอยคมพี่มวลสารขึ้นชัดเจนนะครับนี่ฮะรายการนี้นะครับเปิดแบ่งปันราคาเดิมพี่นะตะกรุดข้อมือเงินแท้รายการนี้400 บาทกันพี่รายการนี้400 บาทนะพี่รายการที่14เลข code number 82ครับ400 บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับ รายการถัดไปนะครับ รายการที่15รายการที่15รายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานนะครับตะกรุดทองคำแท้เลขค้นเบอร์หมายเลข41ครับรายการนี้เปิดแบ่งปันพี่ๆอยู่ที่ 1,000 บาทรายการนี้เปิดแบ่งปันพี่ๆอยู่ที่ 1,000 บาทนะจัดโปรโมชั่นใน EP นี้ให้ผมขอเพียงแค่900 บาทนะครับผมขอเพียง900 บาทนะครับนะรายการนี้รายการที่15นะครับ ต่อมาฮะรายการที่16ครับนี่ฮะรายการที่6รายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานพี่นะทำผิวโบราณเอ้ยเนื้อดินเผาทำผิวโบราณพี่นี่ฮะอุดมวลสารด้านหลังเลขค้นเบอร์หมายเลข64ครับรายการนี้เนื้อดินเผาทำผิวโบราณเลขค้นเบอร์หมายเลข64รายการนี้แบ่งปันพี่ๆที่250 บาทนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่ๆที่250 บาทนะครับนะรายการที่16นะครับ รายการที่17ครับรายการนี้ทำผิวโบราณเหมือนกันพี่นะครับนะนี่ฮะรายการนี้เนี่ยเป็นเนื้อผงขาวพุทธคุณนะเลขค้นเบอร์หมายเลข53นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข53พี่โอ้รายการนี้ดูเก่าดูคลาสสิกมากรายการนี้250 บาทเช่นเดียวกันครับนะรายการที่250 บาทเช่นเดียวกันพี่นะรายการที่นะฮะ รายการที่17นะครับ17นะ ต่อมาฮะรายการที่18นะครับรายการที่18รายการนี้เป็นเนื้อเกสรนะครับนี่ปิดแผ่นทองนะครับเนื้อเกสรปิดแผ่นทองพี่ดูด้านหลังคมๆสวยๆอย่างนี้เลยนะรายการที่18นะครับเลขค้นเบอร์69นะครับเลขค้นเบอร์69พี่รายการที่300 บาทนะครับเนื้อเกสรขมิ้นนะครับ ต่อมาฮะรายการที่19รายการที่19รายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานนะครับปิดแผ่นเงินนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข23นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข23ด้านหลังสวยๆหน้าคมๆแบบนี้พี่นะครับเลขจัมโบ้2นะบอกเลยว่าห้ามพลาดรายการนี้ปิดแผ่นเงิน300 บาทเช่นเดียวกันพี่รายการที่19นะครับ ต่อมาฮะรายการที่20พี่รายการนี้เป็นเนื้อผงธูปนะครับอุดนะอุดโค้ดเลขค้นเบอร์98นะครับอุดโค้ดเลขค้นเบอร์98นะครับรายการนี้รายการที่20นะครับนี่ฮะสวยๆอย่างนี้เลยพี่ชายนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่ๆไปครับนะ300 บาทนะครับ300 บาทนะ EP นี้จัดให้นะครับน้องขอเพียง250 บาทพอพี่รายการที่20นะครับ ต่อมาครับรายการที่21นะครับ รายการ21นะครับเปิดออกมาเป็นองค์นี้ครับรายการนี้เป็นเนื้อเกสรเหมือนกันพี่นะอุดตกคดทองแดงนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข41ครับรายการนี้250 บาทนะครับรายการนี้250 บาทนะครับพี่นะรายการที่21นะครับ ต่อมาครับรายการที่22 รายการ 22 รายการนี้เป็นเนื้อชานหมากครับพี่นะคราบขึ้นสวยๆอย่างนี้พี่นะตะกรุดนะเงิน 5 ดอกพี่รายการบน top นะรายการบน top นะครับสวยๆหนาๆนุ่นๆอย่างนี้ รายการนี้นะจัมโบ้2พี่นะเปิดราคานะแบ่งปันพี่ๆที่ 500 บาทนะครับตรงนี้แบ่งปันพี่ๆที่ 500 บาทนะครับรายการที่ 22 นะครับ ต่อมาฮะรายการที่ 23 พี่รายการ 23 พี่รายการนี้เป็นเนื้อดินเผานะครับทำผิวโบราณพี่เลข code number หมายเลข 21 นะครับเลข code number หมายเลข 21 นะครับรายการนี้รายการที่ 23 แบ่งปันพี่ๆที่ 250 บาทครับนะ250 บาทนะครับรายการ 23 นะครับต่อมาฮะรายการที่ 24 ครับรายการ 24 ครับรายการนี้เป็นเนื้อเขียวมรกตอุดตัวโค้ดนะเลข code number หมายเลข 42 นะเลข code number หมายเลข 42 พี่อุดตัวโค้ดนะรายการนี้รายการที่ 24 นะครับนะแบ่งปันที่ 250 บาทครับ ต่อมาฮะรายการ 25 ครับรายการ 25 รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปนะฮะโรยผงงาช้างนะครับตะกรุดเงินแท้ 5 ดอกพี่รายการพิเศษ เลข code number หมายเลข 82 เลข code number หมายเลข 82 ครับรายการนี้รายการ 25 นะครับแบ่งปันที่ 500 บาทนะครับแบ่งปันที่ 500 บาทนะครับ ต่อมาฮะรายการ 26 ครับ รายการ 26 พี่รายการนี้เป็นเนื้อขาวพุทธคุณนะครับพุ่มทองคำนะครับนะหุ้มแผ่นทองคำพี่รายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับรายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับรายการ 26 นะครับต่อมาฮะรายการที่ 27 ครับรายการ 27 นะครับเป็นหุ้มแผ่นทองคำอีกหนึ่งองค์พี่รายการนี้เป็นเนื้อเขียวมรกตครับรายการนี้เป็นเนื้อเขียวมรกตเลข code number ตัวเดียวครับหมายเลข 4 พี่รายการนี้แบ่งปันที่นะ 1,000 บาท รายการนี้แบ่งปันพี่ๆที่ 1,000 บาทนะครับสวยๆเลยนะครับรายการ 27 นะครับ ต่อมาครับรายการที่ 28 ครับ รายการ 28 พี่รายการนี้เป็นเนื้อก้นครกปิดแผ่นทองครับเลข code number หมายเลขเบิ้ลพี่หมายเลข 33 ครับรายการนี้เป็นเนื้อก้นครกหมายเลข 33 นะครับนะองค์ที่ 28 นะครับรายการนี้ 300 บาทครับพี่ๆรายการนี้ 300 บาทครับพี่นะรายการที่28 นะครับต่อมาครับรายการสุดท้ายพี่รายการที่ 29 รายการสุดท้ายนะครับรายการ 29 นะครับ รายการสุดท้ายรายการ 29 เปิดออกมาครับเป็นเนื้อขาวพุทธคุณนะครับตะกรุดทองคำแท้ 1 ดอกเลข code number หมายเลข 44 เลขเบิ้ลพี่เลข code number หมายเลข 44 เลขเบิ้ลพี่รายการนี้ตะกรุดทองคำแท้ขอแบ่งไปพี่ที่ 900 บาทนะครับจัดไปพี่ 900 บาทนะครับรายการนี้นะครับจัมโบ้2นะเนื้อขาวพุทธคุณตะกรุดทองคำแท้ครับนะสำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องนะครับ 29 รายการนะฮะหากชอบถูกใจรายการไหน ก็สามารถปิดเข้ามาได้ที่ ID LINE และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณที่ท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ